มาสุงค่ะพี่นอไปแทง่งไรตระกัน,นวันที่สองหนึ่งทนห้าตระกับพี่นอค่ะดังของรายการเสียนไปหลอยจางยายเที่ยงวันหนึ่งเมื่อได้เขาขาับาไปลองจุ่มยิบก่องไตซึกหวานให้โคเขียวยามเดียวเทียมเฮียงเข้ามาช่วงหนึ่งวงกลางมึองหนองไลค่ะปัดเปียกจับเจอในเอาไว้จุ่มวันให้โคเขียว อาเอาสิบพิน้ว่า็ะเคจรได้พราการปัดหนือซึอนะ่งนนสมบาปันตรงสางเล่าสางเล่าดีเมืองใด้ลพดาจันอันนกอลีอามนําใจเขาไลาเ่เช็ดเละไปวุ่นลองเป็นสิทธ์ของเขาดิติปีนอ่าน้งหลายมั่งอานั้นก็สั่งซีเขากอละว่าให้จุมันให้โูเขียว ขอนออกป่าไก่เวียงไล่ขายหนึง่งจุ้มหูคว,วายเขาก็สมาโคเขียวหรือไรหิบโคลายหรือไรขากมาลังจานเออห,อห,อห,อหอวงว่าสั่งซีกอก็เงียนมันหูคว,วายก็เตียงมันปัดมันก็อนไหนโคเขียวยามเดียวในขันใจไว้ลองทุงหนึ่งการมึงการซึกของมันปีนอังไร พราะว่าก้อนหอมเด้อย่าปีว่าดีกว่าดังปวดขายนะพระกาเสียงนี้ตีปวดนั้นไรเรียนตีเรียนไปตายสุมสายใจก็เข้าหันมาเปิ้นเขาเขาเปิ้นเข้านังกันเด้เขาซ้ําติให้มาตรงนึงอยู่ปวดลาขาจะแนเอาไว้อนนก็ีอานําใจ10วันให้คเขียวตวันไหนปีดอกเฮาเจียนจา วนจอมะไล่เฮ็ดเช่อแน่จอมันเมนียนฮะาพอเปลี่ยนเปืนเสียงยาแน่ต่าได้คิงแขงหรือได้นีหล่ะพอเปลี่ยนไต่หนังกันแต่ก็ดีกว่าไม่ได้มังเก้าใครไปหิมนาเตอร์เจ้งนั้นอามูุรีเป็นสิได้เหมือนกันยาทะไลตกลอกปืนอยู่ดีเสียงไปขทาักสินะตกลอกอันว่านั่น Có có Solomon, phim, hai, mà nhà mi mà biến mà hàng nhà lẻ lại tái rồi mà mày đang hứa đêm tôi lo vẫn sịp quá hú đuôi rồi hú đuôi rồi nè bằng trái rồi nè ya miêu hay quân mưa hàn bị rồi sao hóa quân mi ngơ mi lẹt ba ba ngơ mò nhà này đây chơi เ่าเป็นสิ่งใดแต่โฮมาหลองมึงแต่สิ่งใดอยู่ไหนกวามขวาง,ง,งอะไรอชอบเสดจิมไทยวันไายหลีกของเสดปีนอกังไหนอันให้ถามโคเขียวอีนึ่งก่อนโคขายนั่งพักการกองค้าเจอไหนอำใจมึงค้าเวกาอยู่ไหน,นดับจุมหา้าดับจุมหกสึ่งขางขีเขาตรองนึงกว่ามา เก็บขอนเงินเงินป้าเหนือเสนากาอัาเลี่ยงว่าสเสียนวิจัดเลี้ยงเล่าไก่เข้าเมืองขี่สายใจบ้ามัามีอยู่ดีเนี่ยโกก้างค้างเฉยเขาทิ้งเอาไว้เฮี่ยสังเลยแย่ที่เขียวอังาวัาด้วยอังาวัดล้อมอังาวัดเจ็ดขี้อเอาบุ่นพรสื้อไงสามมาสุขสักอยู่ประจำเสื้อตู้นี้เขามีอาณาคุ้มทิ้งกันา้า อามนั้นก็ต่างจุม้มยิบกังเงามันเย่อย่ายิ่งามอี่ปีน,น,นั่นอะไรอานเอก็ดีบุ้นใยกันอีกหนึ่งว่าดีดีกว่ากว่าดีดีเฮ็ดเหนึเฮ็ดตีคมย่ายตีย่ายของมาประจนนันแนกวนเมืองหักห,ากหาก้าคนเมืองจุกเขาก็ดึงในผู้ดลีเจอแน่อาปอกอามไว้อวาอมือกวดคาย น่าพักกาคองคาซื้อให้พระเดวโหรวม,ม,มันก้นมึงนะอันนมาเดี๋ยวนักโอเคต่ำตึงสเสดเกศขี้เหตุกางคนมึงดีด้วยถึงื่อจัดอันนมานั่นให้พ่อกก่งงามได้กิดนดันล,ลองลองเลี้ยนกินข้าวสุกันมาหกสิบปีปุยกาอันค้นมึงได้ไรพอดีมีสังวันเหมือนไ อันนี้ก็ไปทางถึงจุบาไทยศึกได้เอาขายานี่ยดูดอ,องยำเล่นนักทีวงกลางมึงน้องไลายค่ะดังเปียบจับเจหนห่เฮียสังเลเอาซึกมาสางลำสางลำโอสซื้อปจันขาตาฮะเฮียสังเลแถมย้างเจงนี่ไข่ทามา Số yếp quang này, mà mặt mân đã dư màn hạ dư tay đã dư những số hạ dư cô nó hết. Khổ kiểu họ khá tí khứng lai thì xin tăng hợp mình tiệc léng, bỏ ra xí lắp mi. Bởi vì, anh ấy đã biết chỗ đã bóng xuống, thoảng khóa sẵn, sẽ lại hiện trong cụ chữ của nó. tam quan này đã phương hạ đã hậu, ta khí phương hạ đã khí khứa

จิงไต้อันว่านั้นอนมีน้ำกัดได,ด้พปพอเลรลุ่มลาเกบาายบขีห่าใครถามด้วยจุมวันให้โขเขียวยามเดียวเนยสันต้อสันยอมมีวันหรือเข้าจงได้ถอยเข้าจงไออด้ยานหยัดพ่ลวอกนาทีส่วนนาลินส่วนอันยามติดตัวไทย หายซีมา้าวพังนั้นบ่มนตังเย่เจอไงเมื่อเดี๋ยวได้เปินปันเท้าอยู่งายๆหงๆห้ามนั้นก็เป็นลรือเบี้ยนี่เสียน้ีมึงอยู่มึงหยอเมึงติงเท้าด้วยอะไรอุปบห้องน้่มีดีอันนี้ใครมโดยสิดใเาค่ะตียายนั่นมันคมตีคมมันนุยายหรือดิเมีนตีมันล่ะ นำกองสแสเพห์สังเหล่าสางเหล่าไล่ข่าเมืองหนองเมืองหนองไล่ข่าเมืองถึงขุนปอนสเนเล่นเจว้ขวางโตอันเฮ็ดอยู่วันเมืองใดเพราะเมีนยมนไล่มาเนอก็ย่อมหมาหน้าบันสิเลกว,ว่าเจ็ดขีุ้นเมืองนี้หนึ่งทั้งกดขายนำพักกันางตับจุมหาจุมหกมาอยู่เมืองใดเนี่ก็วสี่สิบเจ็ดเมืองค้างในเขาเมืองทดกว่าวหนาบรือตับจุมเขามาอยู่ไว เฮาหมัดกว่าว่าอีสังหัตตุมีสังฮัดเอาผมลงคนเมืองอีสังปันเหมือนตัวอีกคนเมืองเลียนเต็้มทีเดินเขที่ได้เอาไว้เฮาอังว่าเคี้ไวุ้ยกันมากเขียนอยู่เมื่อเมียปัดจานสูงเลยผู้ดีเป็นอยู่ห้าเออเนี่ยแค่ถามถึงจุเมียผีโคเขียวปัดเมอสูงสุดได้ตับสิบบาทให้เฮาขายหนึ่งไล่อันเคียได้เมื่อนัอเสียงป้ายหลักนั่น ตีดีเฮ็ดเฮ็ดตีดีเค้มเค้ีดีย่มยุกีใหญ่คมตีคมใหญ่อามนั้นก็จุ้มหูค้ายเขาคุมทิงเมียล่ะหรือจุ้มแอรอีกคู่ผิววันให้เดือดคนจุ้มบันให้ไดตัวเดียวมีหูใจป้องเวียป้องเวียอไปเพื่อใจทุยใจก็ทุยทำปันทุยใจก็เตรียมได้หายใจเอาไปนื่แงลฮะซิ้ไเขาหนังหือเป็นเดียวทางเด็ nàng hứa với em thả mẹ xích đại hậu hay mò đẹp tắt hăng khó hăng quê bùn là chữ ra chữ khứ chữ hậu sao mà tắt xích tình đại quê gà lai hiệt hậu sao thương thư ảm đẹp hay lệ đốt đến khương nguy bình quả anh em thử đi bên gà tỷ nọ là lại ใคย้อนถามทึงีกหนึ่งว่าการนีมาคัดเคียงคัดขากันลายขามึงหนองเปิลืังนะป้อเฮ็ดจังไหนในเมืองไต้มันขึ่นเยอะป้อเฮ็ดสิงไหนในเมืองไต้มันก่อนขบป้อเฮ็ดจังไหนแ้ปอดห่องอ้อันเขาเมืองไต้กว่านั้นเขาเลยปุ๊บปอกหนึ่งทีจมโทนเออหนิฮะป้อว่าไต้ดอดไต้เขียงกันี่วันเมืองนี่เคยถามมา จะใเขาปันลายหิงล่าเนี่ลไรหิงเสียเนี่เงินสูงเงินหลับไม่ได้ทำเรื่มันมากขี่โกงก้างขาปันมากันหรือไรเผู้ใหญ่ผู้หลงวันให้อะไรกินเงินกันหือไ่ได้ทำเรื่อนัะโหนาทัพป้องจู้ขาปันกองปันขางมากันหืออ้างหนาอ้อจ่าทีนห้าไล่ไรอ้อเปลี่ยนปืนเสียกแหลกแท้าหัดป่าเถียบอาหัดป่าเย็บโกนาดีซ่อนโกนาดีป่นโกนาดีเปีย วลาเาเสอาาอาเอาีอย่างนี้มาอีเก็บขวัญอยงี้ยังลถ่อกูก้างเอาเฮียงสิบเปียดเอาดนเขาา้าบังวลาพื้นที่ได้ลาบาตายเป็นสามสบก่ได้มาเแทงดังนั้นคูก่กองนันตั้งไรไปเวัาสุร่งขาวได้่าตายสองสามกอออันกูก้กางลาแลสุลาได้มันอามกึงามกันตอบนั่นเลยน้ำกัดหัตันตังไหเฮอนั่นมันกว่าดีแล้วล่ะปเป็นปน Alo, khi hai là sức tay ở tức đổ tay ở hôm nay là mi Sức hôm nay cảm quang nhịp con phát này ẩm cho bà tích đổ tay đã phụ khiến Tổ phụ khiến quay cả Đã làm kiến tay, đã tích tay, đã phiêu tay tích tay đổ tay một tỷ quá khoảng là vừa so sánh chú ba xoay tức này nằm cạnh của hầu ơ Ẩm khai ở cả เม а, ื่อเดียวได้มันอ่ำไปจกลิ <st> ้นจุ่มวัดให้อะกีโคเขียววันใหม่เฮ็ดใหม่มันไหลปืนพาวแจกเรียงว่าเขาเี่นตัวเป็นเครื่องมือยผ่าจุ้งไหลเที่ยงท้าเจ้ากับตาเกียจขี้ก้นเมืองเกียจขี้ตื้อจ้าเขาหลบไปที่ไหนจุ้มไหลเผาปีกินก้นเมืองมีหลอกคนเปลี่ยนได้เขาเลยเที่ยงศึกเสด็จตื่อ ลมีน้ำกัดท่าทานบุนังมินองว่าเหมือนตั้งพี่น้องข้าก็หันว่าซิโกก้าเหมายกกวนเมืองของมิน้องว่าพี่น้องว่าอ๋อรีป็นเผาซานคัดเธอเกลิดบันเฮอป่วยบันเธอโย่สายเตี้ยนมันป้อมเฮ็ดสังเนี่ยจังเจอไล่ซึบเสียเกลิดแก่เปิดเรื่องบนตลาดอย่างนั้นเป็นไงจู่แม่ดีโคเขียวหวานให้เข้ารู้ อันจะว่าป้าหมอยาเข้าเตียกสิเป็นดีดังอันจะว่าเอาคนเท่าคนเขียนหมอคนนั่นสิห้อบคานตะกาศมีเปรียชนะปัญหาทีแล้วก็เอาป้องบอกอบาดที่ใกล้อยู่ดีปๆเจอในซึบหลูเตียกเลี้ยงหนึ่งเซ็นต์ได้ซึกอยู่บงดางซึกซึกให้กึ่งงามได้กึ่งดันซึบยิบกองห่างตาตึกห้างคอมาหลังมึงตึกผูกเขียนนั้นเขียวคือเฮาคนเฮา อะไรเขาก็เขียวแต่เลยวุ่นด้วยดีว่าเก,าก้ากำกล้องสิได้เจ้าจีว่าตับสิ่งใดได้มันถึงงานห้าวันมัได้เหตุการณ์วันอีสัง้งตาชื่อจกักชื่อคือห้ามนั่นก็ตาคือเปล่อกเออพยายามนี่เลยอามลูเทียมเฮียงอามลูต้มหนึ่งปอจ้านสีมก็ถูกดีได้ถอยอ่ะงงกาเมือหนองไล่ค่ะบุญปอลชนิทมือกึงนี่เลย,ย,เยถุยถอย อันมันลึกลรำรวยเข้าปั้นเหนือเด็กหลวงไมื่อยอยู่ขึ้นเอนอะหลวงไมือเกียเดเคียรหลวงไอเมือเยียดีเด็กหลวงไเมื่อด้วยถึงคนเมืองนี่ไงอ่าเจะว่ามาังตีได้ไปกองการซอกติดต้นนั่นไรอันตายก็มีอันหมัดก็มีอ่นานไป้วปังตึกก็มีกุยกระท้งจันทำไมรเรามีหลองหูไข่ ờ đi ăn à mày sếp ăn mày này không chơi quay quay thì đây vẫn xuân sài năng mà nè xuân sài năng cao mình chỉ lắm mà nè ở chụp mặt thì nhìn ngam mình nọ sài nọ quả anh này vẫn học quay học mình quân này à hết có sáng sĩ si mong man hoa bài giả mà chấm tập năm sáng không quay ở nó phòng thang này không เพราะจูไ่ไหอหัวปล่ยเขาสมาเมืเ่อใดใหญ่เมืเ่อใดโตอะสื่อลายมาอยู่ที่นี่เออซ้ำกว่ายุงเมื่อใดเป็นเครื่องมือเมืเ่อใดให้ทำการเมืเ่อไดเมื่อใดที่เข่าปั่นเข่าซุกเข่าเหนียวปลาเข่าหน้าเข่าอาเข่าอันเลี้ยงสูงมาแล้วเนี่ยมันจะซุ่มหลายๆเออเวลาจ,จึงน่น้อยไว mơ ngơ hông và chúng lại cái gì à mi ngơ mi lẹ dù đây này phục cổ là có đừng có mi ngơ quay cả ngơ ở lù mò mong có cam sống ngơ hú đi sút, ngơ hú đi sinh chúng lại cái gì à mi mi xem bài khai này tí nào tao yêu con bự thằng mi tắc mì sức bự hẳn Ta yêu quang hàng sáng lao ha tại hà kín với hà nên có tại long phong hôm tiếp mà nó mương bốc tầng trình đây con xiên tang một đẹp nhé tìm sức dù công giam sức giả bị bỏ liền nó bự giả áo tay Lan đi giả bỏ hết tập đi bự giả bỏ tay đi ăn bự đôi đòn nhìn nhắm đọc thứ đề để... หากตับสินใจมาตรงนั้นปันไตเรื่อเดิมปันไต้ยู่ฝากเช่นพี่ไรยกันมืองศู